บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อช่วงเช้านะครับก็มีความเคลื่อนไหวของพรรคชาติไทยพัฒนานายชุมพลศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็ลงพื้นที่ช่วยนายสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะพี่น้องหรือชื่อจริงก็คือสดใสโรจนวิชัยผู้สมัครสสเขต 4 ปทุมธานีย่านรังสิตก็ประชาชนก็สนใจเพราะว่าเป็นนักร้องดารานะก็มา ก็มีคำสัมภาษณ์ของคุณชุมพลพูดถึงกรณีที่ภูมิใจไทยบอกว่าพร้อมที่จะจับมือกับพรรคที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลพี่น้อง ภูมิใจไทยพี่ห้อยเขาออกมาเปิดทางก่อนเลยนะพร้อมที่จะผสมพันธุ์กับใครก็ได้ที่เป็นอันดับหนึ่งนะชาติไทยพัฒนาก็อย่าน้อยหน้าครับก็บอกว่าภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนาได้ทำสัญญาประชาคมกัน ยังไม่ได้หารือกันว่าตกลงจะเอายังไงแต่ช่วงนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละฝ่ายการจับมือเนี่ยจะเป็นยังไงก็คงจะพูดคุยกันในภายหลังก็ต้องรอหลังการเลือกตั้งพอได้ตัวเลขตึ๊ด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 ออกมาชัดเจนว่าใครได้กี่คนก็ถึงจะพูดคุยกันส่วนสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่มีคนพูดกันว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนะครับโดยที่ไม่มีภูมิใจไทยอ้าวไหนบอกจับมือกันสูตรนี้คุณชุมพลบอกว่าเร็วเกินไปที่จะพูดนะรอให้ตัวเลขมันออกมาก่อนซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาและภูมิใจไทยเนี่ยนอนเตียงเดียวกันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะนอนเตียงเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราเห็นนะไอการเลือกตั้ง 50 23 ธันวาคม 50 เราก็เห็นพรรคประชาธิปัตย์นะแล้วก็บรรหารศิลปอาชาพรรคชาติไทยแล้วก็พรรคมหาชนของสนั่นขจรประสาทก็นอนเตียงเดียวกันแล้วเหมือนกันใช่ไหมออกมาจับมือกัน3คนนอนเตียงเดียวกัน3คนสวิงกิ้งไปเลยแต่สุดท้ายก็เป็นไงออกมาจับมือกับพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าใครเชื่อคุณชุมพลศิลปอาชาเนี่ยคงจะออกลูกเป็นปลาไหลเลยนะงานนี้
นะคะส่วนคุณสดใสรุ่งโพธิ์ทองนี่นะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยนะคะเขาก็พูดถึงการหาเสียงในจังหวัดปทุมธานีนะคะเขาบอกว่าต้องยอมรับว่าเขต 4 ปทุมธานีก็เป็นการเลือกตั้งแบบศึกช้างชนช้างเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่เดิมนี่ก็เป็นของพรรคการเมืองหนึ่งแต่คุณสดใสเขาบอกว่าเขาเองก็เป็นอดีตสวที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงชาวบ้านด้วยแล้วก็ให้ความสนใจนโยบายของพรรคในเรื่องของการปรองดองด้วยจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็ถือว่าเป็นความตั้งใจจริงของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เดินทางสายกลางนะคะแล้วก็เปิดเผยว่าตอนนี้ก็มีการเล่นการเมืองแบบใต้ดินและเหนือเมฆนะมีการไปพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนลักษณะที่มีการสัญญาบอกว่าจะให้นะคะก็เลยบอกว่าเรียกร้องให้กกต.ไปตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะ
เหล่านักการเมืองก็เห็นเหมือนกันนี่ความเลวร้ายของนักการเมืองด้วยกันใช่ไหมพี่น้องทำไมถึงออกมาต่อต้านการโหวตโนของเรานักโดยเฉพาะคุณชุมพลศิลปอาชานี่ทนไม่ได้ไม่ได้เลยนะเห็นป้ายของเราเนี่ยบอกว่าโอ้โหต่างชาติมาเห็นแล้วจะเป็นยังไงบรรยากาศการเลือกตั้งป้ายเราน่ารักจะตายใช่ไหมพี่น้อง นะมีสิงสาราสัตว์สัตว์โลกน่ารักอ่ะ นะมันดีกว่าป้ายนักการเมืองที่มาทำยิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยนะทำมายิ้มหล่อๆทำมายิ้มดีๆแล้วก็หลอกเราใช่ไหมพี่น้อง มันน่ารักกว่าตั้งเยอะนะครับก็
ป้ายมันก็อยู่ของมันเฉยๆเนาะ ไป
แสดงว่ามันรู้สึกร้อนอกร้อนใจว่าตัวเองมันไปตรงกับตัวไหนในสัตว์พวกนี้หรือเปล่าถึงได้เดือดร้อนขนาดนี้นะเพราะนักการเมืองก็เห็นไส้กันชัดๆก็ออกมาแฉว่าฝ่ายนู้นทำอย่างนู้นอย่างนี้เห็นความเลวของคนอื่นหมดนะยกเว้นความเลวของตัวเองแค่นั้นเองนะฮะไม่งั้น
ร้อนตัวยังไง ค่ะ
ก็คงจะออกมารณรงค์กับเราแต่มันก็มีนักการเมืองที่พอไม่สมประสงค์ไม่สมหวังเสร็จแล้วเนี่ยนะอย่างในพรรคเพื่อไทยนะครับอย่างในภาคเหนือเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์อันดับท้ายๆใช่ไหมเพชรวงศ์เพชรวัฒน์อะไรเนี่ยลำดับ86 98อะไรของเขาเนี่ยพอบอกว่าโอ้โหเราสู้เพื่อเสื้อแดงมาตั้งเยอะสู้เพื่อทักษิณมาตั้งเยอะทำไมให้อันดับเราน้อยนิดเหลือเกิน บอกว่าออกจากปาร์ตี้ลิสต์พี่น้อง แล้วจะมารณรงค์โหวตโนพี่น้อง เอาล่ะอะก็รับในคะแนนเสียงนะแต่ไม่ได้รับในอุดมการณ์แบบเดียวกันคนละแบบกันนะไอ้โหวตโนแบบเนี้ยแต่มันก็จะมีคนแบบนี้ที่เห็นว่ากูไม่ได้ประโยชน์แล้วออกมาโหวตโนดีกว่าก็ยังดีมาเพิ่มคะแนนตรงนี้ให้มันเห็นว่าเหล่านักการเมืองมันเลวร้ายแค่ไหนกันนะ